สวัสดีค่ะ มาพบกับเจเคโนะนะคะ เราพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินอยู่ติดถนนลาดยางเลยนะคะ หน้าทางเข้าหมู่บ้านค่ะ บ้านสวยๆ บ้านมือหนึ่ง พร้อมเข้าอยู่อาศัยค่ะ หลังนี้นะคะ พื้นที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวา บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ อยู่ที่บ้านอุ่มจาน ตำบลอุ่มจาน อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานีค่ะทุกท่าน ตัวบ้านสวยพร้อมอยู่แล้วนะคะ บ้านใหม่นะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ ไปทางกุมภวาปี อยู่แถวทะเลหนองบัวแดงนะคะ หลังนี้ พื้นที่กว้างราคาประหยัดอยู่นะคะทุกท่านไม่แรงนะคะ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ที่ดินโฉนดค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดเข้าชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อโดยตรงได้เลย ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายบ้านและที่ดินหลังนี้โดยตรงเลยค่ะ ทางด้าน เจ เค โน เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ